กุ๊ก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  ไงคะหืม ไงคะ เกาคาง หืม แล้วดูสิน่ะ กินอะไรเนี่ยโหหลักฐานค่ะ ชัดเลย ชัดเลย มันต้องกินอะไรเบอร์นั้นน่ะลูก หืม มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ เช็ดก่อน เร็ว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  มาเช็ดหน้าก่อนเช็ดปากก่อน เข้าตัว เข้าตูเข้าตังกุ๊ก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  กุ๊ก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 มีแต่ผัก